พริกป่นพี่น้องครับใส่พริกป่นนะครับตามต้องการพี่น้องไม่อยากเผ็ดพี่น้องใส่หลายนะครับ ผงชูรสพี่น้อง เมนูลาบขาดไม่ได้พี่น้องข้าวคั่วครับผมขาดไม่ได้เลยครับ น้ำปลาร้านะครับ น้ำปลาร้าพี่น้องนะครับใส่นิดหน่อยนะครับ น้ำปลาสักช้อนนึงนะครับพี่น้องอย่าใส่หลายครับ นะครับนี่พี่น้อง ใส่ลงไป คนครับ
มาเด้อมาเด้อ สำบายดีสวัสดีครับพี่น้องปองไปสุขุสุขคนครับผมพบกับบ่าวยะออนทัวร์อีกแล้วพี่น้องครับผมมาพี่น้องเศร้าๆครับผมได้เมนูพี่น้องครับผมมื้อนี้บ่าวยะนะครับเฮ็ดเมนู ลาบไส้อ่อนหมูพี่น้องครับผมลาบไส้อ่อนหมูสู่พี่สู่น้องกินนะครับผมให้มีเหือมีแฮงเฮ็ดการเฮ็ดงานตอนเช้าๆพี่น้องครับผมไปพี่น้องครับผมเทใส่จานครับไปครับ มาครับพี่น้องครับผมตอนนี้พี่น้องเทใส่จานเรียบร้อยเลยพี่น้องครับผมนี่ ลาบไส้อ่อนสูตรบ่าวยะพี่น้องครับผมเผ็ดๆพี่น้อง อืมกระติบข้าวเหนียวจากแม่เตียงพี่น้องครับผมอ่ะ โอ้โหวันนี้ขออนุญาตกินข้าวเหนียวพี่น้องขออนุญาตใส่มือนะครับผม โอ้โห ปั่นคำเข่าใหญ่ๆพี่น้อง เป็นพี่เอิญน้องลงมือครับผมมาครับมาครับพี่น้องครับผม ลาบไส้อ่อนอืม อืม คำใหญ่ๆ ผักกับผักแกมพี่น้องครับผม ผักกาดพี่น้องถั่วนะครับแตงบักพริกหน่วยเผ็ดๆนี่พี่น้องไว้ครบนะครับไป ลงมืออืม อืม พริกหน่วยแดงๆพี่น้อง โอ้ย นะ ลาบไส้อ่อนกับพริกสดแดงๆ อืม อืมคำใหญ่ มาครับมาครับพี่น้องครับผม พี่น้องทางโลกโซเชียลโลกออนไลน์พี่น้องสุขุสุขคนครับผมต่างประเทศต่างประเทศ มามาอย่าเอินกินพี่น้อง กินข้าวน้ำกัน อืม นอกจากลาบแล้วพี่น้องไส้อ่อนนี่ ย่างนะครับพี่น้อง ไส้อ่อนย่าง บ่าวยะเคยเฮ็ดคลิปไปแล้วพี่น้อง ต้มก่อนแล้วก็ไปย่างโอ้ยแซ่บ อืม กินกับทีมงาน อืมคำใหญ่ๆ อืม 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 ลาบไส้อ่อน อืม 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 โอเคครับพี่น้องตอนนี้พี่น้องบ่าวยะออนทัวร์พี่น้องพาพี่พี่น้องนะครับกิน ลาบไส้อ่อนพี่น้องครับผมเมนูแซ่บๆนะพี่น้องโอ้โหตัวบ่อยากเฮ็ดหลายพี่น้องเยอะเกินนะครับพี่น้องไส้ครึ่งกิโลพี่น้องบ่เบิดนะครับก็ บ่ต้องว่าหยังกันนะครับผมถ้าเกิดบ่อยากนะพี่น้องกินไม่ดีกินไม่สุภาพกินหมูมาพี่น้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆน้องสุขสุขคนครับผมขอบคุณที่เป็นเกียรติในการรับชมคลิปของบ่าวยะพี่น้องครับผมฝากกดไลค์กดแชร์บ่าวยะพี่น้องครับผมวันนี้บ่าวยะออนทัวร์สบายดีสวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ